ระบบการสั่งงานสุดล้ำ สั่งงานผ่านทางอากาศ โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอใด ๆ ราวกับมีเวทมนต์เหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ใช้งานได้จริงแล้วใน BMW ครับ
การขับรถจริงๆบนท้องถนนครับ การที่ผู้ขับขี่จะต้องเอื้อมมือคอยปรับเสียงลดเสียง หรือการคลำหาปุ่มต่างๆ เพื่อ control ระบบมัลติมีเดียภายในรถ ก็อาจทำให้ความปลอดภัยในการใช้งานลดลงครับ BMW จึงได้ออกแบบระบบใหม่มา ชื่อว่า Gesture Control
ซึ่ง Gesture Control ครับ จะใช้ความรู้สึกพื้นฐานหรือ Common Sense ของเราสั่งงานได้อย่างสะดวกมาก ๆ เลยครับ สมมุติเราอยากจะเพิ่มเสียงก็ใช้นิ้วครับ หมุนลักษณะไปทางขวานะครับ ถ้าอยากจะลดเสียงก็หมุนลักษณะแบบนี้ครับไปทางซ้าย ในขณะที่เราขับรถอยู่ ถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาเราอยากจะปิดเสียงเพลง ก็ใช้ สอง นิ้วครับ จิ้มเข้าไปที่บริเวณหน้าจอนะครับ หรือว่าอยากจะกลับมาเปิดเสียงอีกครั้ง ก็จิ้มแบบเดิมเข้าไป หรือจะเพิ่มเสียงก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันแจ๋วๆอีกหลายอย่างครับ เช่น ในขณะที่เราเชื่อมบลูทูธกับสมาร์ทโฟน หรือใช้ Apple CarPlay Android Auto เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนเพลงครับ เพียงแค่เลื่อนแบบนี้ครับ จะเป็นการเปลี่ยนเพลง หรือเลื่อนแบบนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเพลงได้เช่นกันครับ ในขณะที่เราสั่งงานก็เพียงแค่วางแขนสบายๆบนคอนโซลครับ และใช้ Gesture Control เป็นผู้ช่วยให้การเดินทางของคุณง่ายสะดวกและปลอดภัยที่สุด แต่ยังมีแจ๋วกว่านั้นอีกครับ ถ้าคุณได้เชื่อมต่อระบบเข้ากับ BMW กับรถของคุณแล้ว เวลาที่คุณไปเที่ยวหรือทำงาน หลงทางครับหาทางกลับบ้านไม่เจอ เพียงกางมือลักษณะนี้ครับ BMW ก็จะจดจำได้ว่าคุณอยากจะกลับบ้านแล้ว และจะเปิดแผนที่นำทางพาคุณกลับบ้านได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายและปลอดภัยที่สุดเลยล่ะครับ เชิญมาสัมผัสประสบการณ์ ขับสนุกนั่งสบาย บนความหรูหราและความปลอดภัยสูงสุดกับ BMW Nelson Auto House ครับ เราเป็นโชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออก มีทั้งจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรี เงื่อนไขสุดพิเศษแบบเดียวกับงาน Motor Expo พร้อมด้วยการบริการสุดพรีเมียม ที่จะทำให้คุณได้รับความประทับใจสูงสุดอย่างแน่นอนครับ โทรหรือ ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ Nelson Auto House โชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออก ยินดีให้บริการทุกวันเลย